นาลูซา ฟาลายา เป็นสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติในตำนานของชาวอเมริกันพื้นเมืองเผ่าช็อกทอ พวกมันมีรูปร่างที่ผอมสูงคล้ายมนุษย์ สีดำสนิท ตาเล็กบาง มีหูแหลมคล้ายกับเอลฟ์ สูงราว 2.4 เมตร มือยาว นิ้วยาว และแหลมคม นาลูซาฟาลายา มักอาศัยอยู่ในป่าและหนองน้ำ เชื่อกันว่าพวกมันมีความสามารถเหนือธรรมชาติในการหลอมตัวเองเข้ากับเงา ทำให้พวกมันสามารถที่จะเข้าหาเหยื่อได้อย่างง่ายดาย เงียบเชียบ ด้วยการคลานไถลพื้นด้วยท้องเหมือนกับงู หรือเดินแบบหลังค่อม เมื่อจับตัวเหยื่อได้ พวกมันก็จะลากตัวเข้าไปในป่าลึก โดยที่ไม่มีใครพบเห็นอีกเลย นอกจากนี้ยังเชื่อกันอีกว่ามันอาจมีพลังอำนาจในการสะกดจิตนายพรานที่ไม่ระมัดระวังตัว ถ้าหากใครได้ยินเสียงเรียกที่เหมือนกับของมนุษย์ แล้วหันหลังกลับไปมองที่ตัวของมัน ก็จะล้มลงกับพื้น หรือบางครั้งก็หมดสติไป หรือจู่โจมใส่มนุษย์ด้วยหนามพิษที่เต็มไปด้วยความชั่วร้าย
ลาเมียจัดว่าเป็นหนึ่งในแวมไพร์ที่ปรากฏตัวในสมัยกรีกโบราณ ที่ผู้คนต่างหวาดกลัวกันเป็นอย่างมาก เพราะมันมีพฤติกรรมในการคอยดักซุ่มลักพาตัวเหล่าเด็กๆไป ยามที่สบโอกาส ก่อนที่จะดูดเลือดจากร่างน้อยๆที่ไร้ทางสู้ นอกจากนี้พวกมันยังมีรูปลักษณ์ที่น่ากลัวเป็นอย่างมาก โดยมีรูปลักษณ์เป็นเพศหญิง เรือนร่างเป็นงู สามารถคืบคลานเข้าใกล้เหยื่อได้อย่างรวดเร็ว เงียบเชียบ โดยที่เหยื่อไม่ทันรู้ตัว พร้อมกับความสามารถในการสืบพันธุ์ระดับน่าสยอง จนทำให้มีจำนวนลูกหลานแวมไพร์ผีดูดเลือด แยกย่อยออกมา ที่ยิ่งเพิ่มระดับตำนานความสยองขวัญของมันให้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิม
รูซาลกาเป็นสิ่งมีชีวิตในตำนานของชาวสลาฟ ถ้าให้เปรียบเทียบให้เห็นภาพอย่างชัดเจน รูซาลกาก็คือนางเงือก เพียงแต่รูซาลกาไม่ได้อาศัยอยู่ในมหาสมุทรเหมือนกับตำนานนางเงือกทั่วไป หากอาศัยอยู่ที่ก้นแม่น้ำในพระราชวังคริสตัลหรือบนต้นไม้ใกล้กับแม่น้ำและมีขาไม่ใช่หางปลา ลักษณะภายนอกของรูซาลกาเป็นเด็กสาวผมยาวที่งดงาม แต่งกายด้วยเสื้อผ้าบางราวกับม่านหมอก สวมพวงหรีดที่สานจากกบบนศีรษะ ร้องเพลงด้วยเสียงแสนหวาน ทำให้สามารถดึงดูดให้ผู้ที่พบเห็นเกิดความหลงใหล จนกระทั่งเดินเข้าไปใกล้แหล่งน้ำลึกลงไป จนถึงจุดที่ขายากจะหยั่งถึง ในที่สุดคนเหล่านั้นก็จะจมน้ำ ในสัปดาห์แห่งรูซาลกิ ช่วงต้นของฤดูร้อน รูซาลกาจะโผล่ออกมาจากน้ำและปีนขึ้นไปอยู่บนต้นหลิวและต้นเบิร์ชจนถึงกลางคืน หลังจากนั้นพวกมันก็จะพากันเต้นรำเป็นวงแหวนท่ามกลางแสงจันทร์ ถ้าหากใครเข้าร่วมการเต้นรำด้วย ก็ต้องเต้นรำไปจนตาย และหลังจากสัปดาห์นั้นก็จะมีหญ้าขึ้นปกคลุมหนาในบริเวณนั้น อย่างไรก็ตาม ดูเหมือนว่าที่จริงแล้วรูซาลกาไม่ได้มีเจตนาที่จะทำร้าย หรือทำให้มนุษย์จมน้ำตาย เพียงแต่ความงามของพวกมันนั้น มันยั่วยวนจนเกินต้านทานเท่านั้น นอกจากนี้ยังมีพลังในการแปลงร่างเป็นสัตว์อื่น ๆ ที่มนุษย์คุ้นเคย
ทูนชิเป็นวิญญาณประเภทหนึ่งในตำนานพื้นบ้านของประเทศเปรู โดยพื้นฐานแล้ว พวกมันเป็นสิ่งไร้ตัวตนที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า แต่เชื่อกันว่ามันมีรูปร่างคล้ายกับนก ส่วนคนที่เสียชีวิตจากการจมน้ำ มันมักปรากฏให้เห็นเหมือนกับคนที่กำลังพายเรือแคนูอยู่บนผิวน้ำและผิวปากไปด้วย ก่อนจะขึ้นมาจากน้ำแล้วพยายามกลับไปยังบ้านของตัวเอง ในตอนที่มันยังมีชีวิตอยู่ ทูนชิเป็นอันตรายต่อมนุษย์ เมื่อมันปรากฏตัวจะส่งเสียงผิวปากอันเป็นเอกลักษณ์ มักส่งเสียงร้องคร่ำครวญและขับร้องเพลงที่แสนเศร้าโศกในตอนกลางคืน ยามมันโกรธเกรี้ยว ทูนชิสามารถสร้างโรคภัยไข้เจ็บให้กับผู้คนได้ และหากทูนชิตนใดถือกำเนิดจากการถูกฆาตกรรม ก็จะหวนกลับมายังโลก พร้อมกับพยายามที่จะล้างแค้นฆาตกรที่สังหารตัวเอง บริเวณตอนบนของป่าอเมซอน ในหมู่ของชนเผ่าพื้นเมือง มีความเชื่อว่า หากผู้ที่ปราศจากความสุข หรือถูกทอดทิ้งมาตลอดชีวิต ยามเมื่อสิ้นลมหายใจ จิตวิญญาณก็อาจผูกพันกับโลกใบนี้ กลายมาเป็นวิญญาณเร่ร่อน เฝ้าหลอกหลอนในผืนป่า ในฐานะของลูกครึ่งผี บางตำนานเชื่อว่า ทูนชิเป็นวิญญาณของมนุษย์ที่เสียชีวิตอย่างสลด โดยเฉพาะการจมน้ำตาย
เมงคุโซโด เป็นจิตวิญญาณทรงพลัง ที่มีความเกี่ยวข้องกับน้ำในนิทานพื้นบ้านของประเทศบราซิล โดยเฉพาะรัฐทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศ มีพลังอำนาจเหนือแหล่งน้ำจืดต่างๆ ถึงแม้ว่ามันจะปรากฏตัวให้เห็นในหลายรูปแบบ แต่ส่วนใหญ่แล้วมักจะมาให้เห็นในรูปกายของไก่ตัวผู้ หรือสิงโตทองสำริด บางครั้งก็มีการพบเห็นเป็นนกนักล่าผิวเหล็ก อย่างไรก็ตาม ในนิทานพื้นบ้านดั้งเดิม เมงกุสโซโดนั้นไร้รูปร่าง ปรากฏตัวให้เห็นตามที่ต้องการ แต่โดยพื้นฐานแล้วมักจะล่องหนอยู่เพื่อหลบเลี่ยงการพบเห็นของผู้คน เมงกุสโซโดชอบอาศัยอยู่ในบริเวณที่มีผู้คนปลูกบ้านเรือนอยู่ โดยอยู่ในทะเลสาบและแม่น้ำใต้ดิน มักจะปรากฏตัวใกล้กับแหล่งน้ำจืดที่กระแสน้ำนิ่งหรือเคลื่อนไหวในตอนกลางคืน บางก็ว่ามันจะปรากฏในคืนที่มืดมิด ปราศจากดวงจันทร์ สร้างความหวาดกลัวให้กับผู้คน โดยเฉพาะเด็กๆ ด้วยเสียงครวญครางที่แสนแปลกประหลาด ดังแว่วมาจากแหล่งน้ำที่มันอาศัยอยู่ และอาจหลอกหลอนที่สุสานในตอนกลางคืน เชื่อกันว่าเมื่อประตูโบสถ์เปิดออกเองในตอนกลางคืน เป็นฝีมือของเมงกุสโซโด นอกจากนี้มันยังมีความเกี่ยวข้องกับขบวนแห่ศพยามค่ำคืนที่เคลื่อนไหวผ่านความมืด ที่มีกลุ่มคนที่แปลกประหลาดพากันเดินขบวน พร้อมกับสวดมนต์ โดยมีเมงกุสโซโดเดินนำขบวน เฮิร์น the Hunter เป็นผีที่คอยหลอกหลอนผู้คนอยู่ในบริเวณวินเซอร์ฟอเรสต์ในเมืองเบิร์กเชียร์ประเทศอังกฤษ โดยปรากฏตัวให้เห็นเป็นผู้ชายที่มีเขากวาง เฮิร์น the Hunter ขี่ม้าออกไปในตอนกลางคืน โดยเฉพาะในช่วงคืนที่มีพายุ เมื่อมันควบม้าผ่านมาจะได้ยินเสียงโซ่กระทบกันไปมา และเป่าแตรที่ทำจากเขาควาย พร้อมกับสุนัขล่าเนื้อ ต่อมาในช่วงศตวรรษที่ 20 มีการเพิ่มเติมรายละเอียดของตำนานเข้าไปว่า เฮิร์น the Hunter จะปรากฏตัวให้เห็นไม่นานนัก ก่อนที่จะเกิดภัยพิบัติระดับชาติ หรือการเสียชีวิตของกษัตริย์ เดิมทีเรื่องราวแรกที่กล่าวถึงเฮิร์น the Hunter ปรากฏอยู่ในบทละครของเชคสเปียร์เรื่อง The Merry Wives of Windsor ในปีคศ 1597 ภายในนั้นมีการระบุไว้ว่าเฮิร์น the Hunter เป็นอดีตผู้ดูแลป่าวินเซอร์ ที่คอยหลอกหลอนอยู่บริเวณต้นโอ๊กโดยเฉพาะในคืนฤดูหนาว มันจะทำการเขย่าโซ่ แล้วทำให้วัวผลิตเลือดออกมาแทนน้ำนม หลังจากนั้น 200 ปี เรื่องราวเฮิร์น the Hunter ก็ได้ถูกหยิบยกมากล่าวถึงใหม่ โดยบอกว่าเขาเคยทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลป่า แต่หลังจากที่ทำความผิดอันร้ายแรงทำให้สูญเสียหน้าที่ไป เมื่อตกอยู่ในภวังค์ของความอับอายทำให้เขาทำการผูกคอที่ต้นไม้ในป่า จนกระทั่งกลายมาเป็นวิญญาณที่คอยหลอกหลอนอยู่ในป่าแห่งนี้เรื่อยมา
SQ Day ลูกไฟวิญญาณ สัญญาณเตือนลางร้าย ความตายและภัยพิบัติ ชาวอเมริกันพื้นเมืองที่อาศัยอยู่ในอเมริกาเหนือ มีความเชื่อว่า SQ Day เป็นวิญญาณแห่งเปลวไฟอันแสนลึกลับ ที่ล่องลอยไปในอากาศยามค่ำคืน พวกมันเป็นสิ่งที่ผู้คนต่างไม่พึงปรารถนาเป็นอย่างมาก เพราะการปรากฏตัวของพวกมันมักจะเป็นสัญญาณเตือนถึงลางร้ายต่างๆ อยู่เสมอ เชื่อกันว่าหากมันล่องลอยอยู่เหนือบ้านหลังใด ก็หมายความว่าเหตุการณ์เลวร้าย เช่นสมาชิกในครอบครัวดังกล่าวกำลังจะเสียชีวิตในอนาคตอันใกล้ ถ้าหากมันเคลื่อนที่ไปในทิศทางใด ก็มักเกิดภัยพิบัติขึ้นกับสถานที่ดังกล่าวในเวลาไม่ช้า และบางครั้งเปลวเพลิงที่ลอยไปมา ก็จะเกิดการระเบิดขึ้นกลางอากาศ
ดัมบลอดเป็นผีผู้หญิงในนิทานพื้นบ้านของประเทศฝรั่งเศส เชื่อกันว่ามันหลอกหลอนบริเวณลอแรนและนอร์มังดี โดยการปรากฏตัวเป็นร่างวิญญาณของผู้หญิงที่สวมชุดสีขาว เชื่อกันว่าดัมบลอดมักจะสิงสู่อยู่ในสถานที่แคบๆ เช่น หุบเขา ถ้ำ และบนสะพาน ถ้าหากมีนักเดินทางผ่านมา ดัมบลอดก็จะหลอกล่อให้คนเหล่านั้นทำการเต้นรำกับมันก่อนที่จะเลือนหายไปจากสายตา บางครั้งมันก็สั่งให้เหยื่อคุกเข่าลงกับพื้น ถ้าหากใครไม่ยอมทำตาม ก็จะถูกจู่โจมโดยนกฮูก แมว หรือสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ เป็นต้น
เชื่อกันว่าหากใครได้พบกับดัมบลอดแล้ว ได้รับการร้องขอให้เต้นรำด้วย ควรรับปาก ถึงแม้อาจจะต้องเต้นรำกับมัน 2-3 รอบก็ตาม แต่การทำเช่นนั้นก็จะทำให้ดัมบลอดพอใจ แล้วปล่อยให้ผ่านทางไปได้โดยปลอดภัย แต่ถ้าหากปฏิเสธ บางครั้งก็จะถูกจับโยนลงไปในพุ่มไม้หรือไม้หนามทำให้ได้รับบาดเจ็บ ขึ้นอยู่กับว่าพุ่มไม้ที่ว่าเป็นของต้นอะไร
โจรสลัดผี ผู้คอยเฝ้าสมบัติแห่งเกาะกอมบี เกาะกอมบีตั้งอยู่นอกชายฝั่งลุยเซียนา ใกล้กับปากน้ำบายูคาโย ประเทศสหรัฐอเมริกา เกาะแห่งนี้ถูกหลอกหลอนโดยวิญญาณของโจรสลัดที่แสนดุร้ายป่าเถื่อน คอยเฝ้าทรัพย์สมบัติเอาไว้ ตามตำนานเล่าว่าทุกคืนหลังฟ้ามืด วิญญาณโจรสลัดจะปรากฏตัวออกมาปกป้องทองของตัวเอง เมื่อหลายปีก่อน มีชาวประมงหนุ่มชื่อหลุยส์ได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับตำนานดังกล่าว แต่เนื่องจากเขาเป็นคนที่ไม่เชื่อในเรื่องผี และยังใฝ่ฝันที่จะร่ำรวยทางลัดด้วยทรัพย์สมบัติของโจรสลัดในเกาะกอมบี คืนหนึ่ง เขาเลยออกจากบ้านล่องเรือลำเล็กพายไปยังเกาะกอมบี เมื่อเขามองไปรอบๆ ก็เห็นต้นไม้สองต้นพันกัน ดูเหมือนว่ามันน่าจะเป็นตำแหน่งที่เหมาะสำหรับโจรสลัดในการฝังสมบัติเอาไว้ เขาเลยหยิบพลั่วมาเริ่มขุดท่ามกลางแสงดาว
ทันใดนั้นเอง เขาก็ได้ยินเสียงประหลาด เมื่อหันกลับไปมอง ปรากฏว่าเรือได้ลอยออกจากเกาะ เลยรีบวิ่งไปลากมันกลับมา แล้วมัดเอาไว้กับต้นไม้ แล้วกลับไปขุดต่อ หลังจากขุดไปประมาณ1 เมตร ก็ได้ยินเสียงดังแปลกๆอีก เมื่อมองข้ามไหล่ไต ก็ได้เห็นบางสิ่งที่น่าขนลุก ข้างหลังของเขามีร่างของโจรสลัด3คน ที่ร่างกายเปียกโชก และเต็มไปด้วยสาหร่าย ใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความโกรธ ทุกคนถือดาบยาว และมีเลือดไหลหยดออกมา มันทำให้เขาตัวสั่นด้วยความหวาดกลัว ทิ้งพลั่วและภาวนาขอให้รอดชีวิต เมื่อทำแบบนั้น ผีเหล่านั้นก็หายไปต่อหน้าต่อตา เขาเลยรีบกลับไปที่เรือ แล้วพายออกไปอย่างรวดเร็ว แต่ดูเหมือนว่าเขาจะยังไม่ปลอดภัย เพราะเมื่อมองกลับไปที่เกาะ ปรากฏว่ามีโจรสลัดรูปร่างใหญ่นั่งอยู่ในเรือของเขา ร่างนั้นสวมเสื้อโค้ทต่างหูยาวที่ส่องแสงใต้แสงจันทร์ราวกับลูกไฟ เข็มขัดขนาดใหญ่ ร่างกายเปียกโชก มีสาหร่ายพันอยู่กับเส้นผม ถือปืนพก อีกมือถือมีดขนาดใหญ่เปื้อนเลือด
ร่างนั้นจ้องมองมาที่เขา ดวงตาเบิกกว้าง พร้อมกับพูดพร่ำบางสิ่ง สิ่งที่เห็นทำให้เขาหวาดกลัวมาก และรีบพายเรือให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เมื่อพายพ้นออกมาจากเขตเกาะ โจรสลัดคนนั้นก็ลุกขึ้นพร้อมกับหัวเราะ แล้วกระโดดลงไปในน้ำจากทางด้านข้างของเรือ ร่างจมลงไปใต้น้ำพร้อมกับเดินตรงกลับไปที่เกาะ โดยไม่มีฟองอากาศโผล่ขึ้นมาที่ผิวน้ำเลยแม้แต่น้อย เมื่อเขากลับไปถึงบ้าน เวลาก็ล่วงเลยสู่ยามเช้ามืด ภรรยาของเขารออยู่ แต่เมื่อเห็นหน้าเขา เธอก็กรีดร้องออกมาด้วยความตกใจ เพราะเส้นผมของเขาหงอกขาวเหมือนกับหิมะ จนเธอแทบจำไม่ได้เลย
อับชานชู ผีดูดเลือดจอมมารยา แซงอ่อนแอหลอกล่อเหยื่อ เมื่อพบเห็นชายสูงอายุที่ดูสับสน หันมองซ้ายขวา ราวกับไม่รู้จะไปทางไหนดี เชื่อว่าหลายคนก็คงอยากที่จะเข้าไปช่วยเหลือ พาเขาไปส่งยังสถานที่ปลอดภัยอย่างแน่นอน แต่ในบางครั้งควรพิจารณาให้ดีเสียก่อนว่า ชายชราตรงหน้านั้นเป็นมนุษย์จริงหรือเปล่า เพราะหลายครั้งเหล่าผีร้ายที่สวมหนังมนุษย์ ก็มีการใช้ความสงสารของมนุษย์มาเล่นงานเช่นกัน เหมือนกับเรื่องราวของอับชานชู ผีดูดเลือดจอมมารยา ของประเทศโบลิเวีย ที่ปรากฏตัวในช่วงศตวรรษที่ 18
อับชานชู มักที่จะท่องไปตามถนนหนทาง โดยการปลอมตัวเป็นชายชราที่น่าสงสารและอ่อนแอ ดูสับสนเหมือนชายชราที่กำลังหลงทาง แซงเข้ามาถามทาง หรือขอที่นอนพักสักคืน สวมเสื้อผ้าราคาแพงที่ดูเหมือนกับคนที่มีฐานะร่ำรวย พฤติกรรมเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นมายาที่จะช่วยให้มันเข้าถึงตัวเหยื่อจิตใจดีที่อยากเข้ามาช่วยเหลือ เมื่อสบโอกาส เช่นเข้าไปช่วยเหลือ หรือยอมให้เข้ามาในบ้าน มันก็จะแยกเขี้ยวออก แล้วจู่โจมใส่เหยื่อตอนเผลอหรือนอนหลับ เชื่อกันว่าต่อให้สามารถหนีเอาชีวิตรอดจากการถูกมันกัดมาได้ ก็จะต้องเสียชีวิตจากโรคประหลาดร้ายแรงเช่นกัน ในเขตอูยูนี อับชานชูมักปรากฏตัวที่บ้านของผู้คนช่วงดึกของคืนที่มีอากาศหนาว พวกมันมักจะข่วนที่หน้าต่างบ้าน และถ้าหากใครโชคร้ายไม่ได้ทำการล็อกประตูหรือหน้าต่าง ก็จะตกเป็นเหยื่อของมันไปในที่สุด นอกจากการจู่โจมผู้คนแล้ว บางครั้งเชื่อกันว่า อับชานชูยังเป็นต้นเหตุของพืชผลเสียหาย ไฟไหม้ และการเสียชีวิตที่เป็นปริศนาในสมัยก่อนของชาวโบลิเวีย